ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News นะคะ มาเล่าข่าวให้กับทุกท่านฟังเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มีแต่ข่าวเยียวยาทั้งนั้นนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนได้รับข่าวสารใหม่ล่าสุดและเป็นความจริงด้วยนะคะคลิปนี้นะคะ เรามาบอกกันเลยว่าสำหรับการเยียวยาเราชนะหลาย ๆ คนทราบแล้วว่าเราจะได้อีก 2,000 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับ 2,000 บาทนี้จะเป็นเราชนะกลุ่มเก่า หรือเราชนะลงทะเบียนใหม่ จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คข่าวด้วยกันเลย หลังการประชุมครม.วันที่ 5 พฤษภาคม 64 นะคะ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนจากโควิด-19 ในระยะเร่งด่วน โดยมีทั้งการขยายวงเงิน เปิดโครงการใหม่ เราชนะม.33 เรารักกัน คนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ และมาตรการลดค่าครองชีพ สำหรับมาตรการเราชนะนะคะ ที่เคยมีประชาชนที่มีคุณสมบัติ ที่เคยได้รับเงินโครงการไปแล้ว 32 ล้านคนนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ กรอบวงเงิน 6.7 หมื่นล้านบาทนะคะ โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 64 สำหรับใครที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยาเราชนะรอบใหม่นี้บ้างนะคะสำหรับคนที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเราชนะเพิ่มอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ 2 สัปดาห์ก็คือรวมเป็น 2,000 นะคะ ก็คือผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะที่มีการลงทะเบียนและรับเงินเรียบร้อยแล้วในรอบแรกก็คือกลุ่มเก่านะคะ เนื่องจากในครั้งนี้เป็นการขยายวงเงินเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามที่โครงการกำหนด ทั้งนี้คาดว่าจะไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะใหม่ แต่ยังต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่มันมีความชัดเจนพอสมควรแล้วแหละว่ามันคงไม่มีการลงทะเบียนใหม่แน่นอน เพราะว่าจำนวนที่เขาเปิดเผยมาว่า 32 ล้านคน คือมันก็เป็นจำนวนที่กลุ่มเก่าของเราชนะก็คือ 32 ล้านคนนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนว่าสำหรับคนเก่าเนี่ยเตรียมพร้อมรับต่อได้เลย ได้แน่นอนได้ง่ายๆรอกดใช้ได้เลยนะคะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเราชนะนะคะ ก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีนะคะ ไม่เป็นผู้ประกันตนม.33 ไม่เป็นข้าราชการพนักงานของรัฐนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญ แล้วก็มีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน 300,000 มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเองนะคะค่ะยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงนะคะ เดี๋ยว Mommy Tee News จะมาเล่าให้ฟังก่อนใคร อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะสำหรับเนื้อหาข่าวนี้ขอบคุณมากๆจากเว็บไซต์ Bangkok Biz News ค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ